โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับไซสวีนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็จะมาสอนทำระบบ combat กันนะครับผมเป็น combat แบบคลิกใน tool นะครับผมแล้วก็สามารถเลือกคอมโบได้มีหลายๆคอมโบเลยนะฮะโอเคคือช่วงนี้เนี่ยที่คนดูน้อยลงเนี่ยก็ไม่ใช่อะไรไปนะครับผมคลิปผมเนี่ยคุณภาพมันต่ำลงเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาไงมันก็เลยทำแต่สิ่งที่มันง่ายๆนะครับซึ่งช่วงนี้เวลาผมก็กลับมาแล้ว นะฮะก็จะสอนสิ่งที่แบบสูงขึ้นเรื่อยๆนะฮะไม่ได้สอนแต่อะไรแบบนั้นแล้วโอเคมาฮะคลิปนี้เราจะมาสอน combat กันนะฮะ อันดับแรกเนี่ยเราต้องเพิ่ม tool มาก่อนเลยนะครับ tool แล้วก็เพิ่ม local script มานะครับผมไม่ใช่โมดูลคือใช้โมดูลก็ได้นะครับผมแต่ว่าผมจะใช้ local กับ script ไง แบบนี้ทุกคนน่าจะเข้าใจง่ายกว่านะครับเพราะว่าทุกคนอาจจะแบบยังใช้โมดูลไม่เป็นอะไรเงี้ยโอเคฮะ tool เนี่ยตรงนี้นะครับผมเราจะเขียนไปว่า local tool เท่ากับ script parent จะเขียนหรือไม่ก็ได้นะครับต้องเขียนไปว่า tool activate connect function แล้วก็ แค่นี้โอเคแล้วเราก็เขียนไปเลยนะครับผมว่า local count เท่ากับ0นะครับผม โอเคแล้วเราก็กำหนด max count นะครับ local max count อันนี้ก็คือเขาก็คือตัวเลขในการต่อย max count ก็คือจะสิ้นสุดก็คือคอมโบของเรานั่นเองว่ามีต้องการกี่คอมโบก็คือ4นั่นเองโอเคฮะ max count เท่ากับ4โอเค ต่อไปเนี่ยเราจะมาตั้ง db กันนะครับผมlocal db เท่ากับ false db ก็ย่อมาจาก debounce นั่นเองนะครับมีไว้คือตั้งไว้เช็คอ่ะฮะโอเคแล้วก็เขียนไปว่า if debounce เท่ากับเท่ากับ false then db เท่ากับ true นะครับผมแล้วเราก็เขียนว่า if count เท่ากับเท่ากับไม่ใช่ดิ เราจะเขียนตรงนี้นะครับไปว่า count เท่ากับ count บวก1นะฮะ count เท่ากับ count บวก1โอเค แล้วก็เราก็เขียนไปว่า script remote event file server โอเคประมาณนี้นะฮะ โอเคฮะ ต่อไปเนี่ยเราก็จะเขียนในนี้นะฮะ เราจะเขียนใน end เนี่ย else ก็คือถ้า db มันไม่ใช่ false ครับผมเราจะเขียนไปว่า wait แล้วก็เราก็ตั้ง cooldown ไปนะครับ local cooldown cooldown อันนี้ก็คือ cooldown ที่ต่อยครบคอมโบแล้วจะ cooldown ก็คือผมจะตั้งไว้ประมาณ1โอเคแล้วก็ผมจะเขียนไปว่า local attack cooldown ก็คือ cooldown ตอนที่ต่อยแต่ละครั้งนั่นเองนะครับผมจะให้เท่ากับจุด2แล้วกันโอเค else นะครับ if count เท่ากับเท่ากับ max count Then ถ้าเขาเป็น max count นะครับผม max count then โอเคครับผมเราก็จะเขียนไปว่า wait cooldown แล้วก็ db เท่ากับ false นะครับผม แต่ว่าเราก็เขียนไปว่า else ถ้าเขามันไม่เท่ากับ max count นะผมเราจะให้ wait fighting cooldown เอ้ยมันตั้งว่าอะไรนะ attack cooldown แล้วก็ db เท่ากับ false นะครับ โอเคฮะ remote event fire server โอเค แล้วเราก็จะเขียนไปตรงนี้นะครับว่า script parent remote event on server event connect function โอเคฮะ แล้วก็ player โอเค local character เท่ากับ player character โอเคฮะ เดี๋ยวเรามาอธิบายกันดีกว่าว่าแต่ละอย่างคืออะไรนะฮะ โอเค เผื่อใครตามไม่ทันอะไรอย่างงี้นะ แล้วข้อ to ก็คือ script parent นะครับ เขาก็คือศูนย์ผมตั้งไว้นะ เป็นการเช็คคอมโบนะครับผมว่าตอนนี้ต่อยถึงครั้งที่เท่าไหร่แล้ว max count ก็คือคอมโบเราได้สูงสุดที่เท่าไหร่ db มีไว้เช็คนะครับผม fall to cooldown ก็คือ cooldown เมื่อต่อยครบหนึ่งคอมโบกับ attack cooldown ก็คือระหว่างการต่อยนะผมจะกดได้เร็วแค่ไหน To activate connect function ก็คือเมื่อ tool เริ่มคลิกนะครับ ถ้า db มันเป็น false มันเป็น false อยู่แล้วเนี่ย db จะกลายเป็น true เขาก็จะเข้ากับเขาบวกหนึ่งก็คือกลายเป็นการต่อยครั้งที่หนึ่งนะครับผมแล้วก็ script parent remote event fire server ไป โอเค แล้วก็ถ้า db ไม่ใช่ false ก็คือ db เป็น true นะครับ แล้วถ้าเขาเนี่ยก็เท่ากับ max เขาก็คือเหมือนเราต่อยครบสี่ครั้งแล้วเนี่ย ครั้งต่อไปเนี่ยมันจะรอประมาณ 1 วิถึงจะสามารถต่อยได้อีกรอบ แต่ถ้าเขาเนี่ยมันไม่เท่ากับ 4 หรือว่าเป็นการต่อยทั้งครั้งที่ 1 2 3 เนี่ย เราจะสามารถรอจุด2วิเพื่อจะไปต่อ โอเค โอเคครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะเขียนไปว่า if count เท่ากับเท่ากับ max count then count เท่ากับ 0 โอเค โอเค ต่อไปเนี่ยตรงนี้นะครับ เราจะ fire server เนี่ย เราจะใส่เขาไปด้วยนะครับผมเป็นตัวแปรเขาเพื่อจะให้สคริปต์รู้ว่าตอนนี้เราเป็นการต่อยครั้งที่เท่าไหร่แล้ว player เนี่ยเราจะไม่เขียนอย่างเดียวเราเขียนเขาไปด้วย คือตรงนี้เนี่ยมันจะเขียนเป็นอะไรก็ได้นะเพราะตัวแปรที่เราส่งมาก็เป็นเขาอยู่ดี ในนี้มันไม่จำเป็นต้องเขียนเขาก็ได้ แต่ใช้ไปก็ได้ ผมจะให้มันปริ้นเขาด้วยนะครับผมจะได้รู้ว่าเป็นการต่อยครั้งที่เท่าไหร่แล้ว โอเคฮะงั้นเรามาลองเล่นดูกันเลยนะฮะโอเคผมบอกเลยว่าสคริปต์การต่อยที่ผมจะสอนทำเนี่ย มันทำมันน้อยมากๆเลยนะผมเพราะว่า คือเวลาผมไปดูของคนอื่นที่มันเยอะๆอ่ะหลายคนก็อาจจะแบบโอ้โหจดตามไม่ทันหรือว่าอาจจะแบบงงทำให้เกิดอาการท้อแท้ <laughs> แต่ว่าอันนี้คือผมลองทำแล้วก็ลองดูเนี่ยว่าอะไรมันน้อยที่สุดนะครับผม คือเอาจริงๆผมก็ทำรอบเดียวแหละแล้วมันก็น้อยดีผมก็เลยเอามาสอนนะฮะโอเคคลิกหนึ่งครั้ง มันไม่ปริ้นฮะ ไม่ปริ้น ไม่ปริ้น โอเคแปลว่ามันไม่ได้ไฟล์เซิร์ฟเวอร์นะฮะโอเคหรือว่าจะบอกนะว่าเป็น point นี่เออใช่ใช่เอา require handle ออกนะครับก็คือเราไม่จำเป็นต้องมี handle เราก็สามารถใช้ได้นั่นเองนะฮะ โอเค คือถ้าเราไม่เอาอันเมื่อกี้ออกเนี่ย ถ้าเราไม่มี handle เราจะไม่สามารถใช้ tool ได้โอเคเรามาดูตอนที่มันปริ้นกันดีกว่า อันนี้มันปริ้นอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันป้าบ1 2 3 4แล้วก็1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4โอเคฮะได้แล้ว โอเคฮะได้แล้วนะโอเค ต่อไปเนี่ยเราจะมาขึ้นในสคริปต์กันนะฮะ โอเคเรามาเปิด table ก่อน table ก็คือเหมือนเรายัด สิ่งสิ่งหนึ่งไว้ข้างในนะครับผมซึ่ง table จะมีรูปเครื่องหมายเป็นปีกาแบบนี้ผมก็ยังไม่เคยสอน table ในช่องเราเลยนะฮะโอเคครับผม local animation แล้วกันเท่ากับโอเค เราก็จะเขียนไปนะครับซึ่งเราก็ต้องเพิ่ม animation มาแล้วเอาเป็นว่าเราเพิ่มโฟลเดอร์ animation มาก่อนเลยแล้วกันนะฮะ animation ต่อไปเนี่ยเราก็ต้องการมี animation แล้วนะครับซึ่งมี4ท่าเราก็ต้องมี animation อยู่4อันด้วยกันนะครับซึ่งนี่ครับผมมีอยู่แล้ว นี่ครับทีมงานทำให้นะ <laughs> โอเคฮะต่อไปเนี่ยเราก็จะเขียนไปเลยครับผมอันแรกเลยนะครับว่า script dot parent dot animation 1โอเคแล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลย อันนี้ก็2 3 4โอเค2 3 4โอเค โอเคครับต่อไปเนี่ยเราจะเขียน humanoid นะครับผมว่า local humanoid เท่ากับ character wait for child เผื่อใครเนี่ยไม่ดีแล้วมันไม่โหลดอะไรเงี้ยมันจะ error นะครับผมเราจะใช้ wait for child ดีกว่ามันจะมาแล้วเองนะฮะhumanoid เขียนไปว่า humanoid colon load animation แล้วก็ animation ตรงนี้เนี่ย เราก็ต้องเปิดอันนี้ออกมานะครับผมแล้วเราก็ต้องเลือกว่าอันนี้คืออันแรกอันที่2อันที่3หรืออันที่4ซึ่งเราจะใส่คำว่าเขา ก็คือมันจะเล่นอันไหนเนี่ยก็แล้วแต่เขาจะเล่นเขาคือ ตัวเลขการต่อยของเรานะครับให้แอนิเมชันมันเล่นตามการต่อย1 2 3 4คือเราไม่จำเป็นต้องมาตั้ง1 2 3 4แบบผมก็ได้เราจะตั้งอย่างอื่นก็ได้แต่ว่าขอแค่ตรงนี้มันเรียงพอนะครับผม โอเค ตั้ง local ด้วยกัน local anim play โอเค ต่อไปเนี่ยเราจะเขียนว่า anim play colon play คือไม่ต้องมี play ก็ได้ งั้นผมลบ play ออกแล้วกัน โอเคฮะเดี๋ยวผมให้ดูว่าผลลัพธ์มันเป็นยังไง โอเคฮะ โอเค ได้แล้ว โอเคฮะ คือตอนนี้มันได้แล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมขอลองก่อน เมื่อกี้ผมรู้สึกว่ามันติด cooldown หรือเปล่า ผมจะตั้งสัก3 วิได้ ถ้ามันไม่ติดเราจะมาแก้ตรงนี้ไง แต่ถ้ามันติด cooldown ก็โอเค ต่อยครั้งที่1ติด cooldown โอเคฮะ โอเค เดี๋ยวเช็คก่อนนะ เช็คก่อน โอเค แล้วก็ ลอง cooldown นี้ด้วย อันนี้สัก2 วิแล้วกัน ต้องดูว่ามันติดหรือเปล่า คือถ้ามันติดก็โอเคนะครับ เราจะได้ไป คือเห็นไหมว่ามันเสร็จแล้ว แล้วบรรทัดมันน้อยมากเลย แต่ว่าเราไม่ได้สอนการทำ damage เราจะสอนการทำ damage ด้วย 2 3 4 โอเค ผมว่าผมใช้วิธีนี้ไม่ได้ เพราะมันใช้ไม่ได้ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเรามาใช้อีกวิธีนึงดีกว่า วิธีเนี่ยก็คือเราจะมาเขียนตรงนี้นะครับว่า spawn function while wait do if db เท่ากับเท่ากับ true then นี่ ยัดอันนี้ลงไปเลยนะฮะ ก็กดคลิกค้างลากมา if db เท่ากับ true then if count เท่ากับเท่ากับ max count then นะผม wait cooldown อ่าฮะ แต่ว่าถ้าเขาไม่เท่ากับ wait cooldown โอเค อันนี้น่าจะได้มั้งนะฮะ น่าจะได้เรามาลองดูลองดู 1 2 3 4 รอ 6 วิ โอเค โอเค โอ้กว่าจะได้ มาครับ ต่อไปเราจะได้มาทำ damage กันสักทีละ โอเค ปรับ cooldown ให้มันกลับประมาณ2ดีกว่า วิธีทำ damage นะครับผมก็ใช้ region นะครับผม local humanoid root part เท่ากับ character wait for child โอเคครับ character wait for child humanoid root part นะครับผม เราก็จะเขียนไปว่า local เฮ้ย ไม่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 เราต้องเขียน area ก่อน ก็คือระยะของมัน local area เท่ากับ humanoid root part dot c frame คูณ cframe dot new เอาเป็น0 0 0 2 0 แล้วกันนะฮะ dot p โอเคฮะ ประมาณนี้ ก็คือเราจะให้ระยะมันเนี่ยอยู่ที่ 020 นั่นเองนะฮะ ซึ่งโอเค ระยะประมาณนี้ก็น่าจะดีแล้ว ต่อไปเลย เฮ้ย อ๋อ 2มันหลักกลางนี่หว่า คือข้างหน้าข้างหลัง เราจะให้ต่อยได้ด้านหน้าอย่างเดียวก็ต้องด้านลบลบหลัง ผมจำอย่างเงี้ย ก็คือลบลบหลักที่3เนี่ย ก็คือด้านหน้า อ่ะ .p โอเค local region เท่ากับ region 3 dot new แล้วก็ area นะผมลบกับ vector 3 dot new เอา222แล้วกันนะฮะ แล้วก็กับอีกอันหนึ่งนะผม เราก็จะเอาเป็น area บวกกับ vector 3 dot new โอ้ vector 3 dot new 222 เหมือนกันนะฮะ k area ผมลืมไปว่าเอาจริงๆมันไม่ต้อง คือเอาจริงๆจะเว้นวรรคหรือไม่ต้องเว้นวรรคก็ได้ คือมันไม่เกี่ยวแต่ผมชอบเว้นวรรคไง มันแบบดูสะอาดตาดีนะครับผมโอเคต่อไปเราจะเขียนไปว่าสิ่งที่อยู่ใน region นะครับผม ก็คือ local region table แล้วกัน k เท่ากับ workspace find part in region อ่ะฮะ workspace find part in region นะผม แล้วก็ region แล้วก็ humanoid part แล้วก็ mat.health นะครับ โอเค ประมาณนี้ อ่ะฮะ โอเค ประมาณนี้นะ for I hit in pair region table do ก็คือให้ for i นะผมสิ่งที่อยู่ใน region table นั่นเองนะครับผม โอเค ประมาณนี้ คือที่ผมใช้ hit เนี่ย <laughs> คือจะได้อารมณ์ประมาณว่า torch connect function hit นะฮะ จะได้ง่ายๆหน่อยนะครับผม โอเคเราเขียนไปว่า if hit dot parent find first child humanoid then hit dot parent dot humanoid take damage แล้วก็ตามด้วย damage ที่เรากำหนดไว้ เราก็จะมากำหนด damage กันตรงนี้เราเข้า damage เท่ากับ2โอเคฮะ เอ้ย เท่ากับประมาณ10แล้วกันนะผม คือจริงๆเนี่ยพวกเกมคุณภาพสูงถ้าใครทำเกมคุณภาพสูงกันอยู่เนี่ยไม่สามารถใช้นี้ได้เพราะว่าเวลาที่เราทำพวกสัตว์ประหลาดที่มันไม่ใช่ NPC อ่ะ แล้วเราทำจาก Blender แล้วใส่ rig จาก Blender อะไรเงี้ยนะครับผมมันก็จะไม่มี Humanoid Root Part แต่มันจะมีสิ่งที่มีชื่อว่า Root Part แทนนะฮะ ก็ เราก็ find first child humanoid ไปเลยนะฮะ โอเคแต่ว่าถ้าเราเขียน find first child humanoid root part ไปด้วยเนี่ยแล้วถ้าเราไม่เจอ humanoid root part เพราะว่าในตัวนั้นมันชื่อว่า root part อะไรเงี้ยมันก็ทำไม่ได้นะโอเค take damage โอเคตรงนี้นะผมเราจะเพิ่มไปว่า and hit dot parent find first child db เท่ากับเท่ากับ nil then ก็คือถ้ามันหา db ไม่เจอนะครับผม คือไม่งั้นมันจะทำ damage รัวนะครับผมเราก็จะเพิ่ม db ไปนะครับผมเช่น local db เท่ากับ instance new นะครับผม bool value แล้วกันนะครับ คือจะใช้เป็น value อะไรก็ได้นะ เพราะว่าเราไม่ได้เช็คอะไรข้างในอยู่แล้วนะครับผม hit parent hit parent โอเค db name เท่ากับ db db value เอ้ยจะไปกำหนด value ให้มันทำไมเนี่ย game debis item db นะครับผม แล้วก็ตามด้วยระยะเวลาก็คือ.3นั่นเอง โอเค โอเค ประมาณนี้นะฮะ คือถ้าจะใครจะไปกำหนดครั้งที่ 4 ให้มันต่อยแรงขึ้นอะไรเงี้ยก็ได้ นะ คืออันนี้คลิปนี้ผมสอนมากี่นาทีแล้วเนี่ย 25 นาทีนะผม นี่ เราเข้าสคริปต์3-4 บรรทัด คือมันไม่ถึงหรอก แล้วก็สคริปต์41บรรทัด แล้วก็สคริปต์33บรรทัด โอเค ไม่ <laughs> น้อย อันนี้มันค่อนข้างน้อยนะผมถ้าเทียบกับช่องอื่น แต่ว่าคุณภาพมันก็ได้นะ มันใช้ได้เลยอะ โอเคฮะ คือสามารถเอาไปต่อยกันได้เลยนะครับผมประมาณนี้เลย มาดูกันว่าจะมี error อะไรไหมนะฮะ เฮ้ย อ๋อ damage โดนตัวเอง โอเค damage โดนตัวเอง ตรงนี้แก้ได้ ตรงนี้แก้ได้นะครับ วิธีแก้ก็ and hit dot parent dot name ไม่เท่ากับ player dot name player ก็คือตัวเรา dot name ก็คือ ชื่อของเรา ถ้าชื่อของมันไม่เหมือนชื่อของเรา เข้าใจไหม ก็คือถ้าชื่อของมันมันไม่ได้ชื่อเดียวกับเราอะ ซึ่งโอกาสที่จะชื่อเหมือนกันมันก็คือ 0% นะครับ เพราะว่า Roblox ไม่สามารถตั้งชื่อซ้ำกันได้ โอเคฮะ นี่ต่อยแล้วได้เห็นไหม ว้าว 4 คอมโบนะฮะ คือสำหรับคนที่อยากเพิ่มคอมโบเนี่ย ก็วิธีที่จะเพิ่มคอมโบเนี่ยฮะ ก็มาที่ max count นะฮะ นี่ max count ตรงนี้ max count นะผมปรับเป็นอย่างอื่นนะฮะ แค่เนี้ย คือแค่ปรับ max count เป็นอย่างอื่นอ่ะ คือคุณก็สามารถ คือปรับ max count เป็นอย่างอื่น เช่น ต้องการให้มี 5 คอมโบก็ปรับ max count เป็น 5 แล้วก็เพิ่มแอนิเมชันมาอีกอันหนึ่งนะฮะ แล้วในนี้เนี่ยก็ลูกน้ำนะฮะ ลูกน้ำแล้วก็ใส่แอนิเมชันอีกอันหนึ่งไปนะฮะ ส่วนชื่อในเนี้ย ก็คือชื่อมันนะครับผม นะฮะ ไม่ใช่ตามครั้งนะ แต่เป็นชื่อมันชื่อโอเคไหมโอเคฮะ โอเค เรามาไล่ทบทวนกันดีกว่านะครับผมว่าอะไรคืออะไรบ้าง เขาก็คือจำนวนครั้งที่เราต่อย max count ก็คือจำนวนครั้งสูงสุดที่เราต่อย db เท่ากับ false มีไว้เช็ค cooldown ก็คือ cooldown หลังจากที่ต่อยครบ 4 ครั้ง attack cooldown ก็คือ cooldown ทุกๆการต่อย script parent activate connect function e ถ้า true กดคลิกจะ connect กับฟังก์ชัน e ถ้าเป็น e มันก็จะจบทันที แต่ถ้า if db เท่ากับเท่ากับ false then ก็คือถ้า db เป็น false ซึ่งมันเป็น false อยู่แล้วเนี่ย db จะกลายเป็น true เขาจะเท่ากับเขาบวก1ก็คือจาก 0 จะกลายเป็น 1 แล้วก็ fire server ก็คือทุกครั้งที่ต่อยเนี่ยมันก็จะบวก 1 ไปเรื่อยๆนะครับ spawn function while wait do if db เท่ากับเท่ากับ true then ก็คือถ้ามันไม่ใช่ false เนี่ย ถ้ามันกลายเป็น true หลังจากที่คลิกเมื่อไหร่เนี่ย แล้วผมถ้าเขาเป็น 4 ก็คือถ้าจำนวนการต่อยเท่ากับ 4 อ่ะ คือมันจะรอ cooldown ก็คือจะรอประมาณ 2 วิ ก่อนที่เขาจะกลายเป็น 0 นะครับผม เราก็จะเริ่มนับ 1 ใหม่นะฮะ แล้วก็ db จะกลายเป็น false ก็คือสามารถต่อยได้อีกรอบนั่นเอง แล้วก็ else นะครับผม ถ้าเขาไม่ใช่ max count เนี่ย เราก็จะรอประมาณ 0.2 วินะครับผม แล้วก็ db กลายเป็น false สามารถต่อยได้อีกรอบนั่นเอง script local character เท่ากับ py character ก็คือตัวละครของเรา local humanoid เท่ากับ character wait for child humanoid ก็คือ humanoid ของเรา local humanoid root part เท่ากับ character wait for child humanoid root part ก็คือ root part ของเรา area ก็คือ humanoid root part cframe คูณ cframe new 003 -3 p ก็คือข้างหน้าเรา-3หน่วยนั่นเองนะฮะ ข้างหน้าเราอ่ะ คือตรงนี้ผมคำนวณมาแล้ว ว่าให้มันอยู่ในระยะการต่อยพอดีนะผม ถ้าอยู่เกินนี้จะต่อยไม่โดนนะฮะ แล้วค่า damage เท่ากับ 10 print เขาอันนี้คือผมเช็คไว้ ลบออกได้เลยนะ แล้วเข้าแอนิเมชันนะครับผมก็คือแอนิเมชันที่เรามีนั่นเอง ถ้าเขาเป็น 5 ก็ใส่แอนิเมชัน5 ถ้าเขาเป็น 4 ก็ใส่แอนิเมชัน4แล้วผมใส่ตามที่ตัวเองกำหนดเขาไว้นะ ต้องเท่ากันนะฮะ โอเคครับ แอนิเมชันเนี่ยในนี้เนี่ยก็ใส่เป็นชื่อเลยนะ สมมติอันนี้ผมชื่อ dd แล้วเนี่ยเราก็เขียน dd ไปนะฮะ ไม่เขียนดีๆอย่างนี้ไม่ได้ เขียนดีๆแบบนี้ โอเค ประมาณนี้นะฮะ โอเค แต่ในนี้ผมจะเขียนเป็น1นะผมเพื่อความเข้าใจในการ เขียนของผมนะฮะ ก็ลูกน้ำไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วข้อนี้ m เท่ากับ humanoid นะครับผม humanoid จะโหลด animation อันนี้นะฮะ โหลดข้างในนี้นะผมตามจำนวน ก็ถ้าเราเขียน1เนี่ย มันก็จะเล่นอันแรก ถ้าเขียน2มันก็จะเล่นอันที่2 แต่ผมเขียนเขาก็คือตามจำนวนครั้งที่การต่อย เช่นถ้าต่อยครั้งที่1ก็เล่นอันแรก ต่อยครั้งที่2ก็เล่นอันที่2 เข้าใจกันเนาะ animation play สั่งให้ animation อันนี้เล่น แล้วข้อ region เท่ากับ region 3 new area อันนี้ก็คือสูตร แล้วผมหาสิ่งที่อยู่ในระยะของเรานะครับผม ก็คือระยะที่กำหนดไว้ในอันนี้นะผม แล้วก็ใช้ workspace เนี่ยหาสิ่งที่อยู่ในระยะของเรานะครับผม แล้วก็ for iv สิ่งที่อยู่ในระยะของเราไปนะครับ ถ้าคิดแต่ parent นะผม ถ้าสิ่งที่อยู่ในระยะของเราเจอ humanoid และสิ่งที่อยู่ในระยะของเราไม่เจอ db และสิ่งที่อยู่ในระยะของเราเนี่ยไม่ใช่เรานะฮะ คือมันจะทำการสร้าง db เนี่ยเข้าไปในสิ่งนั้นนะครับผม ฮะ แล้วก็ทำ damage ก่อนที่ db จะหายไป เราจะได้ต่อได้อีกรอบ โอเค ก็อธิบายจบไปแล้วนะครับ ใครที่ดูมาถึงตรงนี้เนี่ยก็จะสามารถเข้าใจ น่าจะเข้าใจนะ เพราะว่าผมค่อนข้างอธิบายละเอียดอยู่นะครับผมอธิบายทุกบรรทัดเลยนั่นเอง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะ เพราะว่าคนที่ติดตามเนี่ย คนที่ดูจากการติดตามเนี่ยมันคือมันน้อยมากเลยนะครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เขาดูโดยที่ไม่ได้ติดตามกัน ก็ขอให้ทุกคนติดตามผมด้วยนะฮะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม เจอกันฮะ